โอ้เหมือนว่าฟอร์มไปเข้าตาเสี่ยท็อดด์ โบลี่ซะงั้นนะครับมีข่าวว่าสิงห์บลูเชลซีครับพร้อมที่จะทุ่มข้อเสนอสุดใหญ่โตครับล่าตัวบูคาโยซาก้าจากปืนใหญ่อาร์เซนอลซะแล้วนะครับมาฟังกันหน่อยนะครับ เชลซีครับตกเป็นข่าวว่าอาจจะยื่นข้อเสนอสุดใหญ่โตครับเพื่อคว้าตัวบูคาโยซาก้าปีกทีมชาติอังกฤษของปืนใหญ่อาร์เซนอลมาร่วมทีม ตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยยังคงมั่นใจนะว่าจะสามารถต่อสัญญาระยะยาวกับบูคาโยซาก้าได้นะครับ แต่ว่านักข่าวอย่างเบนจาคอบของ CBS Sport ครับบอกว่าเสี่ยท็อดด์ โบลี่เนี่ยเจ้าของทีมสิงห์บลูเชลซีมองว่าบูคาโยซาก้าเป็นผู้เล่นในอุดมคติของการสร้างทีมอายุน้อยให้กับแกรมพอตเตอร์ ความหวังหลักๆของเชลซีก็คือมอบสัญญาก้อนใหญ่ให้กับผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกปลายปีนี้ แต่บูคาโยซาก้าครับก็กำลังมีความสุขกับปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ในเวลานี้กับการเล่นเกมรุกร่วมกับกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเชซุสนะแล้วก็ประตูชัยของเขาที่เอลเลนโรสก็เมื่อวันอาทิตย์ทำให้อาร์เซนอลครับเก็บชัยได้9จาก10นัดแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับ แม้ว่าจะมีรายงานถึงความสนใจจากทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ด้วยเหมือนกันแต่จาคอบเนี่ยบอกว่าเชลซีอาจยินดีที่จะเสนอสัญญาขนาดใหญ่กว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลให้กับดาวเตะรายนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับข้อเสนอมูลค่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยระยะเวลา5ปีด้วยนะก็วางอยู่บนโต๊ะรอซาก้าเสร็จแล้วและอาร์เซนอลเองครับก็ยังคงมั่นใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีนะครับโอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของบูคาโยซาก้าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าสิงห์บลูเชลซีจ้องตาเป็นมันเลยแต่ตอนนี้ฟอร์มของเขากับปืนใหญ่อาร์เซนอลถือว่าโอ้โหสุดยอดมากๆแถมผลงานในทีมของอาร์เซนอลเองก็สุดจัดประหลัดบอกนะจ่าฝูงเวลานี้ก็หนาวหน่อยนะครับ แฟนบอลของสิงห์บลูเชลซีว่ายังไงแฟนบอลของปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ว่ายังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม